ลายมือเส้นหลักบนฝ่ามือ บนฝ่ามือของคนเราทั้งสองข้างนั้นนะครับ จะมีเส้นต่างๆพาดผ่านไปมามากบ้างน้อยบ้าง บางคนนั้นนะครับ ก็จะมีเพียงเส้นหลักๆเพียงแค่ 3-4 เส้นเท่านั้นนะครับ คือเส้นชีวิต เส้นจิต เส้นสมอง เส้นใจ และเส้นวาสนานะครับ และแม้แต่บางคนนะครับ เส้นวาสนาก็ไม่มีด้วยซ้ำไปนะครับ แต่กลับกันนะครับ กับลายมือบางคนนะครับ ที่มีเส้นมากมายพาดผ่านไปมาจนลายตาก็มีนะครับ ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Duck Believe ช่องของการดูดวงลายมือหัตถศาสตร์และโหราศาสตร์นะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับเส้นลายมือเส้นหลักบนฝ่ามือนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจใฝ่รู้นะครับ ในทางหัตถศาสตร์นะครับ ที่ท่านควรจะรู้ไว้นะครับ เส้นแรกนะครับก็คือเส้นชีวิตนะครับ เส้นชีวิตนะครับ อาจจะวาดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ เส้นชีวิตนี้นะครับ หลายคนนะครับเข้าใจผิดว่านะครับ ใครที่มีเส้นชีวิตที่ยาวนะครับ ก็จะมีอายุที่ยืนยาวด้วย แต่ถ้าหากว่ามีเส้นชีวิตที่สั้นนะครับ ชีวิตก็จะสั้นไปด้วย แต่ความจริงแล้วนะครับ มันไม่ใช่เป็นแบบนั้นนะครับ อันที่จริงนะครับ ใครนะครับที่มีเส้นชีวิตนะครับที่ดี คือมีเส้นคมลึกเรียบ และไม่มีเครื่องหมายร้ายใดๆนะครับ เกิดขึ้นนะครับ ก็จะหมายถึงนะครับ ท่านจะมีสุขภาพอนามัยแข็งแรงดี ทั้งร่างกายและจิตใจครับ แต่ว่าถ้าหากเส้นชีวิตนั้นนะครับ มีเกาะ มีเส้นตัดขาดตอน ก็จะหมายถึงนะครับ การจะเจ็บไข้ได้ป่วย อุบัติเหตุ หรือมีการผ่าตัดครับ ดังนั้นนะครับ ใครที่มีเส้นชีวิตนะครับที่ยาวนะครับ ก็ไม่ได้รับประกันว่านะครับ จะมีอายุที่ยืนยาวตามไปด้วย เพราะบางคนนะครับ เท่าที่เห็นมานะครับ ก็มาเสียชีวิตเมื่ออายุยังน้อยก็มีมากเหมือนกันนะครับ ดังนั้นนะครับ หากจะพิจารณาในเรื่องของอายุว่าสั้นหรือยาวนั้นนะครับ ก็ไม่ควรที่จะมาดูที่เส้นชีวิตเพียงเส้นเดียวนะครับ ต้องดูที่เส้นอื่นประกอบควบคู่กันไปด้วยครับ เส้นต่อมานะครับคือเส้นสมองนะครับ เส้นสมองนี้นะครับ จะแสดงออกนะครับ ไปในทางเชาวน์ปัญญาของผู้เป็นเจ้าของมือนั้นนะครับ รวมถึงเรื่องของสุขภาพจิตด้วยนะครับ และจะแสดงถึงความอัจฉริยะหรือคนปัญญาอ่อน ซึ่งสามารถวิเคราะห์เส้นสมองนี้นะครับ ได้เป็นอย่างดีนะครับ ต่อมานะครับคือเส้นจิตนะครับ เส้นจิตหรือว่าเส้นหัวใจนี้นะครับ ก็จะบ่งบอกถึงนะครับ ความรู้สึกนึกคิด ทั้งอารมณ์ทางด้านความรัก ความตัณหาราคะ และยังจะบ่งบอกถึงนะครับ ทางด้านพลังกายและสุขภาพอนามัยอีกด้วยนะครับ ต่อมานะครับคือเส้นวาสนานะครับ เส้นวาสนานี้นะครับ จะแสดงให้ทราบว่านะครับ อนาคตของคนคนนั้นจะรุ่งโรจน์ในอาชีพการงานมากน้อยเพียงใดนะครับ การที่คนคนนั้นนะครับ จะสามารถพัฒนาตัวเองไปตามสภาพแวดล้อม จะมีผลต่อเส้นวาสนานี้สูงมากนะครับ เราจึงจะเห็นได้ว่านะครับ ในช่วงต้นๆของชีวิตของใครบางคนนะครับ เส้นวาสนานี้อาจจะไม่สวย แต่ต่อมานะครับ ก็ปรับปรุงตัวเองให้เข้ากับสภาพแวดล้อมดีขึ้น จึงทำให้เส้นวาสนานี้นะครับ สวยขึ้นไปด้วยครับ ต่อมานะครับคือเส้นอาทิตย์นะครับ เส้นนี้นะครับจะเด่นชัดมากนะครับ เมื่อคนคนนั้นรู้จักใช้สติปัญญาความรู้สึกนึกคิดมากขึ้น และก็จะหมายถึงนะครับ ในทางด้านความทะเยอทะยานอยากในสิ่งต่างๆ หรือพูดได้อีกอย่างว่านะครับ เส้นนี้นะครับจะแสดงอิทธิพลแก่ชีวิตของบุคคลคนนั้นเองครับ ต่อมานะครับ เส้นสมรสนะครับ เส้นสมรสหรือว่าเส้นแห่งความรักนี้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ เส้นนี้นะครับ เราก็มักจะเน้นไปในเรื่องเกี่ยวกับการสมรสที่เกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามอย่างเดียวนะครับ แต่เส้นนี้นะครับก็ยังจะบ่งบอกเกี่ยวกับการกระทบกระเทือนทางจิตใจ ความเสียใจ ความเมตตา ความพอใจ ความรัก และความเสน่หาครับ ต่อมานะครับคือเส้นพุธนะครับ เส้นพุธเส้นนี้นะครับ มีชื่อเรียกอีกอย่างว่านะครับ เส้นสุขภาพนะครับ เส้นพุธนี้นะครับจะบ่งบอกให้ทราบถึงลักษณะสุขภาพของคนคนนั้น เช่นเดียวนะครับ กับเส้นชีวิตและเส้นสมองครับ ต่อมานะครับคือเส้นอังคารนะครับ อาจจะวาดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เส้นอังคารเส้นนี้นะครับ ก็จะเกิดขึ้นคู่ขนานไปกับเส้นชีวิตนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็จะคิดว่าเป็นเส้นชีวิตที่สองเพราะมันจะขนานคู่ไปกับเส้นชีวิตพอดี แต่จะสั้นกว่านะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ จะเรียกเส้นนี้ว่าเส้นพี่เลี้ยง หรือเส้นช่วยชีวิตครับ ต่อมานะครับคือเส้นวงพระศุกร์นะครับ เส้นวงพระศุกร์หรือว่าเส้นวีนัสนี้นะครับ เกิดจากเส้นเล็กที่เกิดขึ้นระหว่างง่ามมือนิ้วชี้กับนิ้วกลาง เป็นวงค่อนข้างโค้งไปยังง่ามมือนิ้วนางนะครับ แต่บางทีก็เรียกกันว่านะครับ เส้นหัวใจที่สองนะครับ เส้นวงพระศุกร์นี้นะครับ จะแสดงออกถึงนะครับ ความรับรู้ทางอารมณ์ หากว่าเส้นนั้นนะครับ เกิดขึ้นในมือของสุภาพสตรีนะครับ ก็จะแสดงว่านะครับ ผู้นั้นนะครับจะรักสนุกในเรื่องเพศ ความเสน่หา ความมีสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งครับ ต่อมานะครับคือเส้นวงพฤหัสนะครับ เส้นวงพฤหัส หรือเรียกอีกอย่างว่าเส้นโซโลมอนนะครับ เส้นนี้นะครับเป็นเส้นที่เกิดขึ้นรอบฐานนิ้วชี้นะครับ หากท่านใดนะครับที่มีเส้นวงพฤหัสนี้นะครับที่ชัดเจนนะครับ ก็จะเป็นผู้ที่มีปฏิภาณไหวพริบดี สติปัญญาดี โดยเฉพาะนะครับ จะเป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจในด้านศาสตร์ลี้ลับต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านไสยศาสตร์ หรือทางด้านโหราศาสตร์ครับ ต่อมานะครับคือเส้นวงพระเสาร์นะครับ เส้นวงพระเสาร์เส้นนี้นะครับ คือเส้นที่เกิดขึ้นใต้นิ้วกลางหรือวงรอบเนินเสานั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าผู้ใดนะครับที่มีเส้นวงพระเสาร์นี้เกิดขึ้นนะครับ ก็จะนับว่าเป็นคนที่ค่อนข้างโชคร้าย เพราะเส้นนี้นะครับ จะบ่งบอกถึงจะเป็นคนที่ชอบตกงาน หางานยาก เปลี่ยนงานบ่อย เป็นคนที่ไม่มีความอดทน และยังจะบ่งบอกถึงนะครับ การจะเกิดอุบัติเหตุ หรือการทำร้ายตัวเองอีกด้วยครับ เพราะเกิดจากความเครียด ความผิดหวังบ่อยๆ จนไม่สามารถทนทานต่อโลกได้อีกต่อไปนั่นเองครับ ต่อมานะครับคือเส้นญาณสังหรณ์นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เส้นนี้นะครับเกิดขึ้นระหว่างเนินจันทร์โค้งไปยังเนินพุธนะครับ เส้นนี้นะครับก็จะแสดงถึงบุคลิกของคนที่มีนิสัยชอบศึกษาค้นคว้า มีความจำดี และมีพรสวรรค์ล่วงรู้เหตุการณ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นได้ด้วยนะครับ ยิ่งถ้าหากมีเนินเนปจูนสมบูรณ์ดีด้วยนะครับ คือเนินที่อูมนูนด้วยนะครับ ก็จะยิ่งสามารถรู้ล่วงเหตุการณ์ข้างหน้าได้อย่างแม่นยำอีกด้วยครับ ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับลายมือเส้นหลักบนฝ่ามือนะครับ หากท่านใดนะครับสนใจที่จะศึกษาเรื่องราวของลายมือนะครับ ก็ควรจะจดจำเส้นต่างๆ ดังที่ผมได้กล่าวมาแล้วนี้ให้ได้นะครับ และรวมทั้งความหมายอย่างคร่าวๆที่ผมได้อธิบายไว้ครับ ก่อนจะจากกันนะครับ ผมก็ขอฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องด้วยนะครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ